เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์คุกกี้รันนะครับ ก็คุกกี้รันมีอัปเดต คุกกี้ตัวใหม่กันแล้วประจำทุกๆวันศุกร์สิ้นเดือนนะครับ ก็คราวนี้นะครับมาถึงคิวของคุกกี้นี้เลยนะครับ ชื่อภาษาไทยของมันนะครับ ก็คือคุกกี้เค้กโรนะครับโรนะครับ ต้องพูดออกเสียงให้ชัดนะครับ ที่จริง ตอนที่ผมไปดูคนไทยเขารีวิวของเซิร์ฟเกาหลีอ่ะเขาตั้งชื่อภาษาไทยว่าแยมโลไงแต่มันที่จริงมันเป็นเค้กโอ้โหผมก็อ่ะก็ช่างมันละกัน สำหรับเป้าหมายการปลดล็อกของคุกกี้ตัวนี้นะครับ ก็คือครอบครอง สัตว์เลี้ยงนะครับพี่น้องไลท์นะครับ ก็คือหมายความว่าเราต้องไปสุ่มสัตว์เลี้ยงของมันก่อนนะครับอ่ะถ้าเราไปสุ่มเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเค้กโลนะครับ นี่เห็นไหมครับปลดล็อกแล้วครับ ก่อนที่เราจะซื้อตัวคุกกี้เรามาอัพให้ตันก่อนเลยครับสำหรับสัตว์เลี้ยง พอดีผมวิ่งเก็บตังค์ไว้แล้วไง นี่นะครับพออัพตันเราก็จะได้สมบัตินี้มานะครับ สัญญาณไฟเหลืองน้องคนสุดท้องของพี่น้องไร้นะครับ ความสามารถคือเพิ่มคะแนนทั้งหมดแล้วก็พลังงานลดช้าลงนะครับ อัพตันแล้วนะครับความสามารถของมันนะครับก็คือ พลังงานลดช้าลงเมื่อวิ่งด้วยความเร็วแสงถึงระยะที่กำหนดนะครับ พลังงานลดช้าลง 6% นะครับ เมื่อวิ่งความเร็วแสงทุกๆ 19 วินะครับ เราไปซื้อตัวคุกกี้เลยครับ นี่ปลดล็อกแล้วครับ เราก็ซื้อเลย ซื้อเสร็จปุ๊บเราก็อัพให้ตันเลยนะครับ ไม่เสียเวลา อัพตันก็จะได้สมบัตินี้มานะครับ คือ แว่นโบรจิ๋วของคุกกี้เค้กโรนะครับ สามารถคือเพิ่มคะแนน เมื่อทำลายกีดขวางนะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นฐานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราอัพตันเสร็จเราไปดู combo โบนัสนะครับ combo โบนัสของมันคือเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดเมื่อวิ่งความเร็วแสงนะครับ ก็ถือว่าความสามารถเนี่ยไอ combo โบนัสเนี้ยเหมือนกับคุกกี้ตัวนี้เลยครับ ไอคุกกี้ตัว White Choco เลยสมัยตอนซีซั่น7อะซีซั่น7ที่ผ่านมา ก็คือตัว White Choco จับคู่กับตัวกรรมการนาฬิกา combo โบนัสคือเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดเมื่อวิ่งความเร็วแสง แต่ตอนนี้มันเปลี่ยน combo โบนัสไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่ White Choco นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันนะครับ ว่าที่จริงผมเคย preview ลง YouTube ไปแล้วนะครับ ในเซิร์ฟเกาหลี แต่ผมจะมาอันนี้เป็นการรีวิวแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ preview นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงหลายคนก็รู้แล้วแหละนะครับความสามารถแต่จะบอกสำหรับคนที่ ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีชิ้นส่วนอะไหล่ลอยอยู่ครับ แล้วพอเก็บบนหัวเต็มนะครับกระโดดเนี่ย มันเวลาเรากดกระโดด นี่เห็นไหมครับ กดกระโดดเนี่ยเราจะมัน นะครับมันจะมีคอแล้วทุบก็จะมีชิ้นส่วนอะไหล่ออกมานะครับ พอเราเก็บอะไหล่นะครับครบเนี่ยมันจะขี่รถบดครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะขี่รถบดอย่างนี้เลยครับเวลาทำลายสิ่งกีดขวางนะครับเราจะได้ชิ้นละ 11,000 นะครับเมื่อกี้ที่มันเขียนเนี่ย 11,000 นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเราคอยไปดูความสามารถของสัตว์เลี้ยงนะครับ เนี่ยพอเวลาเกตบนหัวเนี่ย เราก็ทำลายสิ่งกีดขวางได้เลยครับ รู้สึกว่าถ้าอัพตันเนี่ยถ้าเก็บครบ3ชิ้นเนี่ย ถ้าเก็บครบ30ชิ้นเนี่ย จะเป็นการขี่รถบดเลยนะครับ ดูความสามารถของคุกกี้ไปแล้วต่อไปเรามาดูสัตว์เลี้ยงมั่งครับ สัตว์เลี้ยงนี่รู้สึกว่าน่าจะผลิตตัว ไอ้นั่นนะเขาเรียกอะไรนะ น่าจะผลิต ตัวไอเทมวิ่งความเร็วแสงนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะวิ่งความเร็วแสงนี่แหละครับความรู้สึกเหมือนไม่ผลิตไอเทมเลยนะตัวสัตว์เลี้ยงอ่ะ เหมือนมันให้เราวิ่งความเร็วแสงเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันวิ่งความเร็วแสงเลยอ่ะมันไม่ผลิตไอเทมอะไรเลยนะ ถ้าเราไปอ่านเนี่ยคู่มือเนี่ยก็คือมันผลิตทุกๆ9วินะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับมันวิ่งความเร็วแสงเลยอ่ะมันไม่ผลิตอะไรเลยอ่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า บางทีแบบถ้าให้เราเก็บเองเนี่ย มันมีโอกาสสูงมากนะครับที่แบบ เราจะเก็บไม่โดนอ่ะถ้าเกิดเราไม่ใส่แม่เหล็กไปอ่ะนะครับ เราเห็นความสามารถของคุกกี้แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็รีวิวเสร็จแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนึงนะครับว่าตัวนี้ต้องใช้เซตไหนนะครับในการทำคะแนนถึงจะได้คะแนนเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมต้องขอไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะรีวิวคุกกี้ไปแล้วต่อไปเรามาดูอีเวนต์อื่นกันบ้างครับ ภารกิจคุกกี้นี่ครับก็คือถ้าทำ ครบ6 mission เราก็จะได้ของรางวัลตามกำหนดนี้นะครับ ส่วนอีเวนต์ใหม่นี่เลยครับอีเวนต์หลัก เราต้องเก็บตั๋วเป็นจำนวนที่นะครับก็คือต้องเก็บให้ได้ทุกๆ50อันนะครับเราก็จะเคลียร์ของรางวัลได้นี่ครับตามนี้เลยนะครับ ไปสะสมตั๋ววันหยุดฤดูร้อนเพื่อเหลาคุกกี้กันเถอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์นี้นะครับให้เวลา13 วันประมาณ13 วันนะครับ อ่ะคงไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนี่ทีหนึ่ง อ่ะเรามาดูประกาศนี่ครับคุกกี้ รสเค้กโรนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงพี่น้องไลท์นะครับ นี่แล้วก็อีเวนต์นี่นะครับนี่ก็คือรายการของขวัญนะครับก็ไปทำกันได้นะครับ ภารกิจคุกกี้โรนี่ครับคะแนนของขวัญคูณ2คูณ3นี่ระยะช่วงเวลาอีเวนต์เท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับ กับอีเวนต์สุ่มสมบัติประจำเดือนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปสุ่มสมบัติประจำเดือนนะครับ นี่สินค้าแพ็กเกจนะครับก็ไปซื้อกันได้นะครับใครที่อยากเติม นะครับ อีเวนต์คริสตัลนะครับนี่ก็อยู่ในช่วงการแถมโบนัสนะครับ เคลียร์ภารกิจรับคุกกี้มวยไทย นี่นะครับ ก็คือทำภารกิจตามนี้เลยนะครับเราก็จะได้ ของรางวัลตามนี้เลยเนาะนะครับก็ไปทำกันได้นะครับเคลียร์ภารกิจเสร็จรับคุกกี้มวยไทยทันทีนะครับ อันนี้น่าจะเปิดโอกาสสำหรับคนที่แบบอยากได้คุกกี้มวยไทยไงแต่ เนื่องจากมันไม่ปลดล็อก ไงนะครับผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน อ่ะไม่มีรายรีวิวแล้วแหละก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปสุ่มสมบัติประจำเดือนนะครับตอนประมาณกี่โมงนี่แหละผมก็บอกไม่ได้เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับก็ อย่าลืมไปซื้อกันเล่นนะครับสำหรับคุกกี้เค้กโรนะครับอ่ะก็ขอจบรีวิวไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ